จะแคปหน้าจอไว้ค่ะ
แคปหน้าจอไว้ ผ่านมา2ตัวแล้วลืม record มีใครงงตรงนี้ไหมคะ ได้เนาะ โอเค ต่อมาค่ะ เป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่าย นิติบุคคลค้างจ่ายก็ไม่มีในหนังสือที่เราเรียนนะคะ เป็นตัวที่อาจารย์เพิ่มเข้าไป นะคะ ส่วนมากก็คือเป็นพวกแบบ ห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล หรือว่าเป็นในส่วนของบริษัท ซะมากกว่านะคะ ภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่ายนะคะ เขาบอกว่า เงินได้ที่หลังหักค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะนักศึกษาเหลือเท่าไหร่แล้วก็เอามาคูณกับ 20% สมมุติว่า กิจการเนี่ยมีกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ 120,000 สุทธิแล้วนะ กำไร มีกำไรสมมุติยังไม่สุทธิก็ได้มีกำไรอยู่ 150,000 มีค่าใช้จ่ายในการขาย 25,000 มีค่าใช้จ่ายในการบริหาร อีก 5,000 เหลือเป็นกำไรสุทธิอยู่เท่าไหร่คะ
120,000
120,000เนาะโอเคเหลือกำไรสุทธิอยู่ 120,000ทีนี้เขาบอกว่าให้เอากำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะคูณกับ 20% เพราะว่าอัตราของนิติบุคคลนะคะอยู่ที่ 20% มันมี2แบบตามขั้นบันได กับ 20% นะคะมันต้องเข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะไปเจอในภาษีนิติบุคคลอยู่แล้วนะคะ อ่ะ 120,000 คูณ 20% ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ
24,000
โอเคค่ะ 24,000 24,000 ยอดนี้คือยอดภาษีเงินได้ค้างจ่าย เราจะต้องเอาไปบันทึกบัญชีวิธีการบันทึกบัญชีค่ะเราต้องเดบิตด้วยภาษีเงินได้ เครดิตด้วยภาษี เงินได้ค้างจ่าย เราต้องจ่ายให้กับกรมสรรพากรนะ เท่ากับ 24,000 สำหรับภาษีเงินได้นิติบุคคลนิดเดียวแค่จำทิกว่ากำไรหักค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ทุกอย่างเลยเหลือสุทธิเท่าไหร่คูณกับอัตราคือ 20% ตอนนี้ยัง 20% อยู่นะคะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงแค่ในส่วนของขั้นบันไดแค่นั้น โอเค สำหรับภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่าย มีแค่นี้ นะคะมีแค่นี้ งงไหมตรงนี้งงไหมคะ ไปต่อนะ ต่อมาค่ะรายได้รับล่วงหน้า รายได้รับล่วงหน้าในหนังสือเรามีค่ะอยู่หน้าที่17ในหนังสือเรามีนะคะอยู่หน้าที่17ค่ะ รายได้รับล่วงหน้าคืออะไรรายได้รับล่วงหน้าก็คือรายได้ที่เราได้รับมาแล้ว แต่เรายังไม่ได้ให้บริการเขา อย่างเช่นเรารับค่าโฆษณามาแล้วเรารับล่วงหน้ามาแต่เรายังไม่ได้ให้บริการเขามันมีการบันทึกอยู่2แบบคือบันทึกแบบหนี้สินกับบันทึกแบบรายได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าทั้งสองวิธีนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในโจทย์ของอาจารย์เนาะมันบอกว่าบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าคำว่ารายได้รับล่วงหน้าคือเป็นหนี้สิน หนี้สินคืออยู่หมวดที่2ถ้าหนี้สินเพิ่มทางด้านเครดิต ถ้าลดทางด้านเดบิต กับทางด้านขวามือของอาจารย์บันทึกเป็นรายได้ที่อยู่หมวดที่4นะคะโจทย์คือโจทย์เดียวกันเลยวันที่1กันยายนบริษัทแลนดีโฮมจำกัดได้รับค่าเช่าอาคารจากผู้เช่าโดยสัญญา1ปีเป็นเงินรวม 180,000 ตอนนี้กันยาแล้วอะค่ะ อีกไม่กี่เดือนก็สิ้นปีแล้ว แสดงว่าภายในปี X9 ส่วนที่เหลือเรายังไม่ได้ให้บริการเขาเลย เพราะเราต้องปรับปรุงและปิดบัญชีภายในวันที่31ธันวาคมของ X8 1 ปีมี12เดือน นะวิธีการทำ ถ้าบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าดูนะคะวันที่1มกราคม X8 เดบิตด้วยเงินสดเพราะคุณได้เงินสดค่าเช่ามา เงินสดคุณต้องเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เครดิตด้วยรายได้ค่าเช่ารับล่วงหน้า ถ้าบันทึกเป็นล่วงหน้ามีคำว่าล่วงหน้าเห็นไหมคะแต่ถ้าบันทึกเป็นรายได้1มกราคม X8 เดบิตด้วยเงินสด เครดิตด้วยรายได้ รายได้ค่าเช่าถ้าบันทึกเป็นรายได้มีคำว่ารายได้ถ้าบันทึกเป็นล่วงหน้ามีคำว่าล่วงหน้านะคะยอดเงินที่คุณได้คือ 180,000 จำนวนเท่ากันเลยนะคะ 180,000 ทีนี้พอวันที่ 31 ธันวาคม คุณจะต้องทำการปรับปรุงบัญชี 31 ธันวาคม x8 ปรับปรุงยังไง คุณเดบิตด้วยรายได้ค่าเช่ารับล่วงหน้า คุณต้องเวลาปรับปรุงนะคะ ย้ายจากเครดิตมาอยู่เดบิต เดบิตด้วยรายได้ค่าเช่า รับล่วงหน้า แล้วก็เครดิตด้วยรายได้ค่าเช่า แต่ถ้าบันทึกเป็นรายได้นะคะ คุณดูนะ 31 ธันวาคม x8 เอารายได้ที่อยู่ทางด้านเครดิตย้ายมาอยู่ทางด้านเดบิตค่ะ รายได้ค่าเช่า เครดิตด้วยรายได้ค่าเช่า รับล่วงหน้า มันจะสลับกันถ้าบันทึกเป็นหนี้สิน คุณก็ต้องหารายได้ที่เกิดขึ้น ถ้าบันทึกเป็นรายได้ คุณต้องหาหนี้สินที่เกิดขึ้นนะคะ วิธีการหาก็คือเอา 180,000ที่คุณได้ทั้งจำนวน บันทึกเป็นรับล่วงหน้าก่อนนะ เอา 180,000ที่คุณได้ทั้งจำนวนเนี่ยค่ะ คูณกับ 4 หาร 12 ทำไมต้องคูณ 4 ด้วย ตอบอาจารย์ได้ไหม เพราะมาจากไหนคะ 4มาจากไหน รู้เปล่า
มาจากเดือนที่นับก่อนถึงเดือนธันวาค่ะ
ใช่ ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึง 31 ธันวาคมเพราะเราปิดบัญชีวันที่
ธันวาคม
31 ธันวาคม มีเท่ากับ 4 เดือน อธิบายง่ายๆ คือว่ารายได้ที่เกิดขึ้นภายในปีนี้มีแค่ 4 เดือน รายได้ที่เกิดขึ้นภายในปีนี้มีแค่ 4 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นยอดที่ได้คือเท่ากับ 60,000 แต่ต่างกันกับวิธีที่บันทึกเป็นรายได้ เอา 180,000เหมือนกันค่ะ คูณกับ 8 หาร 12 8 คืออะไร 8 คือ ตั้งแต่ธันวาจนถึง
สิงหา
สิงหา เพราะว่าคุณเช่าเดือนกันยาคุณเช่าเดือนกันยาแล้วก็สัญญา1ปี แสดงว่าจะสิ้นสุดก็คือนับไปดิตั้งแต่กันยาจน1ปีอ่ะ12 เดือน ก็คือครบกำหนดคือสิงหา ถูกปะหรือง่ายๆก็คือฝั่งนี้มีแล้ว4ฝั่งนี้ต้องเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่า1ปีมี12 เดือน ก็คือผลต่างที่เกิดขึ้น เอาเขียนไม่ได้อีก อ่ะ โอเคนะคะ ผลต่างที่เกิดขึ้น เนาะ สรุปแล้วยอดที่ได้คือเท่าไหร่
120,000
120,000ถูกต้องค่ะ 120,000 บาท สรุปง่ายๆคือ ถ้าสมมติว่าคุณบันทึกเป็นหนี้สิน คุณต้องรู้ว่ารายได้ที่เกิดขึ้นภายในปีนี้มีเท่าไหร่ หารายได้ที่เกิดขึ้นภายในปีนี้ แต่ถ้าคุณบันทึกเป็นรายได้ คุณต้องหาหนี้สินที่เกิดขึ้น โอเคนะคะ ถ้าใครไม่ทันแคปไว้เนาะ แต่ record ไว้แล้ว record นิดได้นิดนึง
จ้าเดี๋ยวเพิ่งนะ
โอเค